มันเหมือน light training อ่ะซ้อมแบบเบาๆไปด้วย
อืม
อืม
เพื่อให้เขาไม่ได้ล้างเรื่องของหยุดไปเลยอะไรเงี้ย คือวันหนึ่งก็ครึ่งชั่วโมงเพื่อให้รู้สึกว่าได้
อ่าอ่า
มีการออกกำลังกายบ้างนะครับในขณะเดียวกันก็ที่เหลือก็คุณจะไปทำอะไรก็แล้วแต่จะไปเที่ยวทะเลไปอะไรแต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
พอถึงเวลาที่จะต้องเรียกก็ดูว่าถ้าในกรณีที่อย่างทีมชาติเนี่ยผมก็ยื่นเขาอีกอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ปกติคนปกติทีมนักเตะไทยเนี่ยก็เรียกมาก่อนอาทิตย์ที่8
อ๋อ
อืม
นักเตะทีมชาติก็อาทิตย์ที่ 7ฝรั่ง
ฮะ อืม
อ่า
ก็อาทิตย์ที่6มันก็ไล่มาซึ่งมันก็
อืม ครับ
ถามว่าทำไมฝรั่งถึงอาทิตย์ที่6ก็คือหนึ่งก็คือเขาจากบ้านอ่ะมันไกลมากก็เลยต้องให้เขาอยู่กับครอบครัวที่มันไกลหน่อยแล้วก็มาโดยที่สภาพร่างกายของฝรั่งเนี่ยมันปรับได้แป๊บเดียวเพราะว่าโดยพื้นฐานเขาแข็งแรงพอสมควรเพราะฉะนั้น ผมว่าอย่างทีมลิเวอร์พูลแมนยูหรือทีมระดับท็อปเนี่ยเขามีโปรแกรมแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็
ครับ
ค่ะ
เชื่อว่านักเตะเนี่ย ใช้เวลาประมาณสัก6 สัปดาห์ก็น่า
อืม
จะอยู่ นะ
อืมก็เท่าที่ตามข่าวเหมือนกับนักเตะก็เองก็เดือนเนี้ยมันก็หาพวก
อืม
fitness coach ซ้อมเองนะ ตอนเนี้ย
ใช่
อืมใช่
คือมันเตรียมเขารู้ว่าปีเนี้ยมันเป็นปีที่โอ้โหฟุตบอลมันต้องถ้าเปิด season เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหไม่หยุดเลยอ่ะ มันเขาคงแบบตัวเตรียมตัวล่วงหน้าเหมือนกันอืมครับ
ใช่ คือบางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะอาชีพเขาก็คือต้องรักษาสภาพร่างกาย
อืม
อืม
คืออาวุธของเขาคือร่างกายไงคือ
อืม
ครับ
ตราบใดที่แล้วแต่ที่ร่างกายไม่ดีเนี่ยมันจบแล้วมันไม่สามารถลากทั้งฤดูกาลได้
ครับ
มันทำให้รู้สึกว่านักเตะปัจจุบัน
อืม
ก็ต้องพยายามดูทั้งนอกสนามและในสนามโดยเฉพาะนอกสนามนะตอนนี้ ประมาณ ผมว่าประมาณ 60-70% สำหรับนอกสนามเนี่ยต้องให้ความสำคัญพอสมควรไม่ว่าจะเป็นหลับนอนทำไมโรนัลโดต้องนอน5 ครั้งต่อวันคือคิดสูตรมาเพื่อให้รู้สึกว่าทุกอย่าง
โอ้อืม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 
อืม
มันทำตัวเองให้แข็งแรงที่สุดอะ
อืม
อ่า
โรนัลโดต้องมียิมทุกวันเพราะอะไร
ครับ
เพราะสภาพร่างกายเขาต้องแข็งแรงก่อน
ก็ อ่า
อืม
ก็มันเป็นยุคปัจจุบันด้วยนะครับพี่เตี้ยพี่ท็อปก็คือว่านักกีฬาต้องแข็งแกร่งนะ <laughs> ต้อง
ใช่
แข็งแรงมากๆจริงๆนะคือฝีมือฝีเท้าคุณต้องดีอยู่แล้วแต่ว่าปีแต่เนี่ยในยุคเนี้ยคุณต้องมีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งด้วยอย่างซาร่าอย่างโรนัลโดอะไรอย่างเงี้ยต้อง
มากมาก
ครับ
แข็งแรงด้วย นะครับก็เลยจะส่งผลกับ ในโลกฟุตบอลยุคปัจจุบันแล้วอย่าลืมว่าปีนี้เนี่ยมีฟุตบอลโลกมาคั่นกลางซีซั่น
โอ้โหไม่ต้องห่วงเลย
ของฟุตบอ ลลีก ทั่วโลกแล้วกันนะทั่วโลกนะที่มาคั่นกลางเนี่ยพี่ท็อปมันก็ต้องแบบว่าโอ้โหนักเตะที่ จะต้องไปเล่นอะไรเงี้ยที่รู้ตัวว่าต้องไปเล่นอยู่แล้วเนี่ยเออมันก็ต้อง รักษาสภาพให้ได้นะอืม นะฮะเอาพี่เตี้ยกลับมาใหม่อืมนะฮะ
คือ เดี๋ยวก่อนนะขอเริ่มเปิดดูตารางฟุตบอลโลกมันชัดเจน
ครับ
คือเนี่ยพรีเมียร์ลีกอะเตะ ไปถึงวันที่19พฤศจิกา
อืม
แล้ว
อืม
อ่ะไม่19โทษ10 12 12พฤศจิกาและ21แข่งเลยบอลโลกพัก9 วัน
อืม
โคตรโหดเลยเออ คือเตะไม่หยุดเลยอ่ะ
อืม
โอ้
อืม
มันก็เป็นตัวท็อปของโลกแหละส่วนใหญ่บอลโลกอะนะ
ครับ ใช่
ก็ยอมรับว่าอย่างลีกลองลงมาเนี่ยผมว่าเขาปรับให้อยู่แล้ว
ครับ
ผมเชื่อนะ
ใช่
อืม
อ่ะ
จะไม่ว่าจะเป็นในทีม เกาหลีหรือทีมที่แบบไม่ได้ big name มากอ่ะ
ครับ
คงจะปรับเพื่อให้มันสอดคล้องในการเตรียมทีมมากขึ้น
อืม
แต่ในเดียวกันในทีม
อ่าหาลีก
ระดับยุโรปเนี่ยยากเพราะมันมีลิขสิทธิ์ทีวีนู่นนี่นั่น เยอะแยะ
อืม ก็เขาก็เหมือนแล้วเขาก็ชินมั้งพี่ยุโรปอ่ะเขาชินอ่ะเขาอยู่แบบนี้มันมาสักพักใหญ่ๆแล้วอะเรื่องที่แบบว่าเก็บตัวไม่ได้เยอะอะไรเงี้ย่
ใช่คราวนี้มันก็อยู ที่กุนซือของทีมชาติแหละว่า
อ่า
ก็ต้องติดตาม ทำไมเขาถึงต้องไปนั่งดูส่งสเกลไปดูทุกอนูของทีมที่ทีม
อืม
squad ของเขาอะเพราะว่าเขาจะต้องประเมินแล้วว่าโอเคเฮ้ยไอคนเนี้ยเล่นระบบเนี้ยมันใช้ได้ไหมวะ
อ่า
จะเล่นระบบเนี้ยปีเนี้ยใช้ได้ไหมมันเล่นได้ไหมจะเปลี่ยนระบบได้แล้วก็สามารถเล่นในหลายระบบไหมเล่นหลายตำแหน่งไหม
อืม
ผมเชื่อมันเป็นเรื่องที่รูทีนของฟุตบอลมันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับผมก็เชื่อว่า
ครับ
สภาพร่างกายของนักเตะมันอยู่ที่ จังหวะที่ไปทีมชาติจะมีการฟื้นฟูยังไง แล้วบวกกับการฝึกซ้อมแท็กติก
อืม
ให้มันเหมาะสมยังไงเบาไปก็ไม่ได้เบาไปก็กลายเป็นว่าเรื่องของสภาพร่างกายก็จะดิ่งลงหนักไปนักเตะก็ล้าเพราะฉะนั้นมันก็มีเรื่องของวิชาการทางวิทยาศาสตร์การกีฬาอีกแหละนะฮะ
นี่ไงผมไม่อยากถามพี่เตี้ยเลยเนี่ยเอาถามแบบไม่ได้ผมไม่ได้ถามพี่เตี้ยไว้ก่อนด้วยขออนุญาตที่ถามด้นสดเลยพี่เตี้ยสมมุติถ้าพี่เตี้ยเป็นโค้ช ทีมที่ต้องเป็นทีมชาติเนี้ย9 วันเนี่ยพี่ทำไง ที่แบบว่าเอ้ยต้องรอมันรวบรวมลีกรวมลีกจบเสร็จปุ๊บต้องมารวมกันหรือให้บินไปก่อนหรือบินตามไปยังไง
แล้ววัน ก็อันนี้มันเป็นโอ้โหเป็นภาพใหญ่นะไอ้เรื่องบินตาม
อืม
อืม
ไปนู่นนี่นั่นเนี่ยก็ต้องวางแผนอีกแหละ ทีมเลขาทีมเนี่ยก็ต้องมาเริ่มแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยตอนนี้เขาทำงานแล้วว่าสมมุติไอ้ลีกนู้นปิดไม่เท่ากัน
ครับ
จะบินไปยังไง อ้าวบินไปยังวีซ่าทำหรือยังนู่นนี่นั่นเสร็จเรียบร้อยตั๋วเครื่องบินอ้าวเสร็จอ้าวใครไปรับยังไง
เออ
โรงแรมนอนมันโอ้โหมันหยุมหยิมมาก
โอ้บอลเยอะมากอะพี่
แล้วก็ เยอะสมมติอย่างเช่นคนละลีกมาถึงปุ๊บไอ้นี่ไปก่อนเอาไปคณะใหญ่สักพักหนึ่งไอ้นี่มาเอารถมารับเสร็จไปถึงเข้าโรงแรมเลยเข้าโรงแรมเสร็จ เวลาต่างกันอีก
เออ เออ
เวลาต่างอีกก็ต้องซ้อมอีกล่ะซ้อม
อืม
เออ
นอนนะซ้อมนอนให้เวลาที่มันปรับให้เร็วสุดทำยังไง
อ่าอ่า
เพราะอย่าลืมนะ
อ่ะเพราะกาตาร์ด้วยนะมันไม่ใช่
คุณเป็นแบบนี้
เออว่ะเออ
ยุโรปเออ
ถูกไหม
เออจริงจริง
อืม
อันนี้คือโจทย์หนึ่งนะ
จริง จริงจริง
โจทย์หนึ่งที่คุณอาจจะ
อืม
สำคัญด้วย
ต้องเฮ้ย บางวันอาจจะต้องเริ่ม ไม่รู้ล่ะถ่างตากันก่อนละถ้าเป็นสูตรเรานะเฮ้ยพยายามลากไปก่อนเว้ย
<laughs>
ลากไปก่อน
เอาให้สุดเอาให้สุด
เอาให้สุดก่อนแล้วหลับเพื่อให้มันกระชับเวลาเร็วที่สุด
อ่าอ่า
ใช่ไหม
เออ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 
ไอ้ประเภทเหมือนเราไปยุโรปอ่ะบางทีไปตื่นตี 2คาตาอย่างเงี้ยอ้าวเริ่มแล้ว อันนี้ก็ต้องเป็นอีกอันหนึ่งที่ผมเชื่อต้องมี
อืม
เขาเรียกอะไรนักวิชาการกีฬาหรือนักโภชนาการหรือนักพวกจิตวิทยาเนี่ยมาคุยอีกว่า เวลาเป็นแบบนี้ลองทำอะไรดีไหม ผ่อนคลายแบบ
อืม
เออ
ไหน
พี่แล้วอาหารการกินที่กาตาร์อย่างเงี้ย
ไม่ต้องห่วงพวกนี้ระดับโลกเขาเอาครอบครัวไปเองครับ
อืม อ๋อ
ใช่ใช่
อ่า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 
เขามีแคมป์เลยของมันเขาก็ไปตามเมืองต่างๆไปตั้งแคมป์ของเขาอ่ะ
คือ มันเป็นโรงแรมอยู่แล้วสมมติเหมาโรงแรม
ครับ อืม
ทีมแรกที่จะต้องไปคือ พ่อครัว ตลาดตรงไหนยังไงซื้อของแบบไหนเส้นทางจะไปยังไงเอาไอ้เจ้าหน้าที่ที่มันไอ้คิดแมนอะไรเนี่ยไปดูซิว่ามันพอไหมสนามซ้อมที่ไหนยังไง
เออ อืม
ไปดูสนามแข่งด้วยหญ้าประเภทไหนยังไงโอ้มันไม่ใช่ถึงเวลาเฮ้ย
เออ
ไปกินเอาห่อกันไปเหมือนสมัยก่อนนะห่อกันไปแล้วไปกินกันเองหมดแล้วครับตอนนี้คือทุกอย่างมัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ได้แล้วนะเออื
เหม อนยกประเทศมันอะไปอะ
อ่าใช่ใช่
เหมือนแคมป์เอายกแคมป์ดีกว่ามันยกประเทศมันเวอร์ไป
เป็น
เหมือนแคมป์อะยกไปแล้วไปทำอาหารกินกัน แบบนี้แบบนี้แบบนี้ห้ามกินข้างนอก
อืม
เพราะอย่าลืม
อ่าอ่า
อ้าวคุณจะไปกินอาหารแขกเหรอ
ท้องเสียอีกว่ะเออ
ท้องเสียอ้าว
พวกของสดก็เอาไปของสดก็เอามาจากประเทศใครประเทศมันเลยจริงๆอ่ะ
อะไรอีก ก็มี
เออเออ
เอาแบบ
แต่ว่า
อืม
ก็บางทีมก็ไปของสดเนี่ยไปเอาที่นู่นก็ได้มันไม่ได้แตกต่างเพราะแต่ถามว่า
อืมอืม อืม
บางคนอย่างญี่ปุ่นอาจจะต้องเอาสั่งปลาไปไหม ปลา
อ่า
อืมอืม
ตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แล้วแต่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่การเตรียมการผมบอกแล้วไงพอมันเริ่มความเข้มข้นของทีมที่มันจะต้องสู่ระดับท็อปเนี่ย
ครับ
มันยิ่งเหมือนอย่างนี้เลยนะ ระดับท็อปอย่างนี้มันต้องโอ้โหข้างล่างนี่ต้องเตรียมทุกอย่างหมดเพื่อเสิร์ฟ
อืม ต้องแน่นมากพีระมิดเลยนะฐานพีระมิดนะอืม
ใช่เพื่อเสิร์ฟให้ทุกอย่างกูเตรียมให้หมดแล้วนะ
อืม
โค้ชพ่อเตรียมให้หมดแล้วเพราะนั้นมีหน้าที่เตะอย่างเดียว
อ่า
อืม
แล้วอย่างพี่เตี้ยเคยดูเคยไปทำทัวร์นาเมนต์อยู่แล้วก็อย่างเนี้ยก็เลยมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังเพราะพี่เตี้ยตอนนั้นไปมีหลายที่แหละแต่ที่ผมจำได้ก็ที่เมียนมาเนี่ยแหละที่พี่เตี้ยทำอยู่19ไปที่เมียนมานะ
อืม ครับ ใช่ ก็ต้องเป็นทุกอย่างอ่ะเป็นทั้งกุ๊กเป็นทั้งอะไรเป็นหมด
ฮะ นี่มดสุรเดชเข้ามาถามว่าเหลาเหลาอันไหนครับพี่เตี้ยครับ
อ้าวก็แล้วแต่พ่อว่างกันนะฮะ
แล้วเอาแล้วมดว่างหรือเปล่าตอนเนี้ยเข้ามาเลยไหมจะคุยเรื่องแมนยูแล้วเนี่ยหาแฟนแมนยูอยู่เนี่ย
ทำไม ถ้าพูดแบบนี้ตอบหน้าพี่ท็อปดีกว่า
นี่
พี่ท็อปเขาอยู่โมโจ
ทำไมอ่ะ
บอกจะกินเหลาๆบ้าเปล่า
โอ้ยมดมันพูดไปงั้นแหละพี่
อ่า
โมจงโมโจอะไรมันรู้จักที่ไหนล่ะนี่
มดเขาไม่เคยมาอยู่แล้วพวกโจอะมดไม่รู้จัก มดเขาไม่หันไม่ถนัดอาหาร western
เราเล่นพอดีจะ
เนี่ยก็ดี
รับขวัญหลานหน่อยเห็นหลานเขา
อ่า
ลืมตาอ้าปากมาหลายเพลาแล้ว
อืม
ก็ว่าจะใส่ซอง
เนี่ยสงสัย
สัก
อ่ะอะไรฮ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 ะ
จักอะไร
ใบใบอยู่เหรอใบอยู่เหรอสงสัยไม่หายไปแล้วเนี่ยถ้ามดว่างก็เข้ามาได้นะเดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ให้เพราะว่าอยากคุยเรื่องแมนยูพอดีแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนเราจะไปคุยเรื่องเชลซีก่อนครับพี่เตี้ย
อ่
ครับ
เอาข้ามเรื่องก็เตรียมการแล้วเดี๋ยวเรามาดูตลาดซื้อขายนักเตะก่อน
า
ตอนนี้เช
อืม
อืม
ลซีพี่ท็อปอัปเดตนิดนึงเชลซีเนี่ยสถานการณ์การ recruit ผู้เล่นเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้ฮะ
โอเชลซีมีแต่ข่าวลือทั้งนั้นเลยเพราะว่า
อืม
เหมือนกับก็เพิ่งจัดการเรื่อง ผู้บริหารเสร็จแต่งตั้ง ประธานคนใหม่เสร็จ แล้วก็แต่งตั้งผู้บริหารตำแหน่งต่างๆเสร็จตอนนี้ก็มีข่าวตอนนี้จะมีปล่อยไปสองคนลูดิเกอร์กับคริสเซนเซนเซนเตอร์ฮาล์ฟทั้งคู่
อ่า
อืม
ก็แน่นอนก็ต้องเป็นปัญหาของเชลซีแหละกองหลังเนี่ยต้องหามาก็มีข่าวกับไอ้คุนเด้ของเซบีย่า อ่า
ครับ
ก็มีมาทิอัสเดลิส
อืม
อีกคนหนึ่ง
เออเนี่ยเดลิกเนี่ยเออเดลิก
อืม
แต่เดลิกแมนยูก็
นั่นแหละ
โอ้ตอนนี้ก็มี
จะเอาป่ะพี่
ก็เชลซีก็
มันมีข่าวเยอะเหมือนกันนะ
มีโอกาสเหมือนกัน
เออ
เออ
เออเออ
แล้วก็นอกนั้นก็ยังไม่มีข่าวอะไรมากราฮีมสเตอร์ลิงเป็นทีมเป็นคนที่เชลซี อยากได้ที่สุด
ก็ง้างๆอยู่นี่
นี่
อืม
ง้างๆอยู่แต่ยังไม่ได้ นี่ไงแฟนเชลซีมาแล้วเนี่ยคุณพันสิทธิ์มา
ใช่ อืม
อืม พอคุยเรื่องเชลซีพันสิทธิ์มาทันทีเลยนะมาเร็ว
ครับ
นะ
ก็ลากเข้ามาดิพันสิทธิ์อ่ะ
แต่
เอาเขาว่างว่าเราว่างว่าเราจะได้ส่งลิงก์ไปให้
อืม
<laughs>
ไม่ต้องตั้งกล้องหรอกเอามือถือนี่แหละเดี๋ยวพันสิทธิ์เขาต้องตั้งกล้องพี่มีไมโครโฟนต้องแบบนู่นนี่นั่นอยู่
ข้างหลังต้องมี
เขามือ
อืม
ฉากหน่อยมีซีจีนิดนึง
โปรเขามือโปรเขา
เออ
โปร
เขาเป็นมืออาชีพไงเรามัน
ก็พูดถึง เชลซีเนี่ยก็ต้องบอกว่าถึงอีกหนึ่งฤดูกาลนะที่
ครับ
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ตั้งแต่หัว เปลี่ยนหัวเสร็จแล้วเนี่ยเรื่องของทิศทาง มันจะเป็นยังไง เพราะว่า
ใช่ครับ
อืม
แน่นอนว่าทุกคนแฟนเชลซีคาดหวังว่าการเข้ามาของเจ้าของใหม่อ่ะ มันจะเหมือนกับ เสี่ยหมีหรือเปล่า
จานหมี อืม
มัน
อืม
ตอนนี้แต่เขาเงียบเงียบผิดปกติ คือเป็นลักษณะเหมือนคน ทำกีฬาเป็นกีฬาจริงๆคือเสี่ยหมีคือมาเอาความสำเร็จไง
อืม
อ่าอ่า
เขาไม่ สนหน้าอินหน้าพรหมอยู่แล้วไม่สนว่าใครมีอะไรไม่สนเรื่องเพดานเงินไม่สนอะไรทั้งสิ้นแต่ พอเป็นกลุ่มอเมริกันที่ ถ้าตามข่าวคือจากวงการกีฬาใช่ไหม
ครับจากว่าเบสบอล
อันเนี้ยเขารู้ว่าวิธีการในการบริหารทีมกีฬา มันควรจะต้องมี นัยยะบางอย่างว่าคงจะไม่ทุ่มชนิดแบบเหมือนอดีต
อืม
เพราะฉะนั้น เชลซีก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ น่าติดตามนะน่าติดตามว่าวิธีการของเขาจะรักษาใครเอาไว้คนที่มีประโยชน์ตอนนี้เห็นไหมออกไปแล้ว ไอคนที่โอเคอย่างมีประโยชน์อย่างลีนิเกอร์เองเนี่ยห้ามไม่อยู่เพราะตามฝันอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ครับ
อืม
แต่ขณะเดียวกันคริสเตนเซ่นเอยอะไรเอยเนี่ย ผมว่าหลายๆคนหรือแม้กระทั่งลอฟตัสชีกเองหรือหลายคนที่ยังก้ำกึ่งว่ามันใช่หรือเปล่า
อืม
ผมว่ามีโอกาสออกเยอะ แต่ในขณะที่
ครับ
โอ้โห
กลุ่มพวกจอร์จินโญ่พวกโควาซิชพวกกองเต้พวกตัวหลักๆอ่ะ จะอยู่ครบแน่
ครับ
อืม
ๆคราวนี้อยู่ที่จะเติมอ่ะเติมเต็มตรงไหน
อืมครับ
อืมจะมีให้เติมหรือเปล่าจะให้เติมหรือเปล่าเจ้าของไง
ก็ยัง ใช่ คือมีเติมแน่แต่ผมเชื่อว่าคงไม่บูมบามคงไม่บูมบามเพราะว่า
อืม
อย่างติโมไวเนอร์เองก็มีข่าวว่าอาจจะไป ที่ไหนล่ะแล้วมีแถมให้เขาด้วยอะไรประมาณนี้ก็คือมันก็ยังบอกไม่ได้เพราะตัวที่อย่างที่มองเลยนะตัวที่จะไปอย่างติโมไวเนอร์เองก็มีโอกาสไปสูงนะเพราะว่าด้วยฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าจะเป็นเยอรมันเหมือนทูเคิลก็ตามแต่ว่าฟอร์มที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะมีปัญหา
ครับ อืมไม่ได้ไงเล่นไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนต้องปรับแต่ว่าผมว่า
แล้วลูกากูก็ไปแล้วด้วยอืมกองหน้าเชลซี
ใช่
อ่า
ลูกากูไม่อยู่แล้ว
คราวนี้จะหาใครล่ะ
อืม
จะหาใคร
เออศูนย์หน้าก็ต้องหาแล้วสิพี่เขาเจพี่เตี้ยบอกแล้วว่าคายฮาวเวิร์ดแต่ไม่ได้ตำแหน่งเขาที่เขาเล่นอยู่ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อืม
ผมว่าไม่ใช่มันจะทำให้เชลซีลำบากขึ้นอีกนะถ้ายืนยังยืนเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่ใช่ อืม อืม
อืม
ก็ถึงบอกว่าไลฮิมเซอร์ลิงมาเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ตรงที่ว่า โอเคเขาแบบอาจจะอยู่ข้างในจริง เก็บบอลได้เคลื่อนที่ได้หลากหลายอาจจะมาทำงานกับไลฮิมเซอร์ลิงได้ดีนะ